วันนี้ผู้หญิงทุกคนสวยขึ้นได้ แม้มีผิวที่แตกต่างกัน ผิวหน้ามัน ผิวไม่เรียบเนียน รูขุมขนกว้าง มีริ้วรอย เพราะความสวยนั้นขึ้นอยู่กับแป้งที่ผู้หญิงคนนั้นเลือกใช้ แป้งที่ดีต้องดูที่เนื้อแป้งและสีที่ใช่ ผิวที่มีริ้วรอย ใช้แป้งเนื้อหนา แต่กลับดูมีริ้วรอยเยอะขึ้น ผิวที่ไม่เรียบเนียนถูกพยายามปกปิดจนดูหนาและไม่เรียบกว่าเดิม ผิวที่ติดตัวคุณมาอาจถูกบดบังด้วยสีแป้งที่ไม่ใช่ ได้เวลาสัมผัสประสบการณ์ใหม่ ด้วยเนื้อแป้งที่ดีและสีที่ใช่ กิฟฟารีน Innovia Flawless Compact Powder SPF 50+ PA บวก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  นี่คือแป้งที่กิฟฟารีนภูมิใจที่สุด จากประสบการณ์ 25 ปีของการพัฒนาสูตร นวัตกรรมใหม่ของแป้งผสมรองพื้น บาง เนียน ใส ไร้ที่ติ ไม่มันเยิ้มตลอดวัน เบลอรูขุมขนและริ้วรอย เผยผิวกระจ่างใส พร้อมเฉดสีที่ใช่สำหรับผู้หญิงไทยและเอเชีย เผยเสน่ห์ผิวสวย แบบที่เป็นคุณ กิฟฟารีน Innovia Flawless Compact Powder SPF 50+ PA บวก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  สั่งซื้อได้ที่นักธุรกิจกิฟฟารีนทั่วประเทศ www.giffarine.com Line Giffarine Official โทร 1101 Shopee และ Lazada